ข้าวตาฉัตรนั้นทีแรกเราไม่ได้ใช้ข้าวตาฉัตรของบริษัทนะครับเนื่องจากเราใช้ ข้าวมาหลากหลายชนิดแล้วพอดีมาเจอข้าวตาฉัตรเนี่ยเป็นข้าวที่อ่อนแล้วก็ หุงแล้วขึ้นขึ้นขึ้นหม้อเนาะ แล้วปัญหาก็ไม่มีด้วยนะครับ รสชาติของข้าวตาฉัตรนุ่มครับนุ่มแล้วก็ไม่แข็งนะเวลาเนื่องจากที่นี่เป็นชาวต่างชาติเราจึงเน้นหนักที่คุณภาพของข้าวเป็นหลักนะครับคุณภาพขอให้รักษาคุณภาพอันนี้ไว้ให้ดีๆนะครับและอย่างหนึ่งทางบริษัทคิดว่าทางข้าวตาฉัตรน่าจะมี stand stand มาตั้งเพื่อโชว์ความ เป็น standard ของข้าวตาฉัตรเองนะครับผม